ครับ พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับที่เจแปนครับ ตอนนี้ผู้บ่าวเจแปนกำลังย่างไปเฮ็ดงานครับไปขึ้นรถไฟ อัปเดตไอ้บรรยากาศให้เบิ่งซื่อดอกครับ ตอนเช้าๆอากาศดีมากครับ รถลาบ้านเขา ถนนโล่งเลยครับตอนเช้าๆอากาศดี <coughs> เบิ่งซื่อดอกครับ บรรยากาศซื่อๆบ่มีหยังหรอกบ่มีสาระอิหยัง ถนนโล่งมากเลย <coughs> บ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านเบิ่งเขาถิ้มขยะเขาต้องเอาแนวครอบเดะครับบ่ให้อิหยังมาคุ้ยมาเขี่ย ดี <coughs> เป็นสัดเป็นส่วน เบิ่งการนั้นเขาเก็บรถครับ เป็นสองชั้นเลย <coughs> บรรยากาศดีดีครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ